คุณปูวันนี้ที่ฟาร์มอ่ะผมเก็บผักได้เยอะเลยนะกะว่าจะไปขายที่ตลาดเช้านี้คุณปู่ไปไหนมาเหรอครับ
อ้อ เมื่อเช้าปู่ได้เดินเล่นได้ยินมาว่าในป่าอันกว้างใหญ่น่ะ มีหัวไชเท้าวิเศษอยู่ ใครที่เก็บหัวไชเท้านั้นมาได้นะ พืชผักในฟาร์มจะออกผลงามดีเลยล่ะ เอ็งลองไปหามาให้ปู่หน่อยสิ
โถมันก็แค่เรื่องหลอกเด็กใครเขาจะไปเชื่อกัน เอ๊ะ หัวไชเท้าวิเศษเนี่ย มันจะมีเหรอป่าบ้านเราก็เป็นป่าธรรมดานะ อะ เฮ้ ทำไมดอกไม้มันขึ้นเป็นทางอย่างนี้ล่ะ ฮะ นี่เหรอ หรือว่า หัวไชเท้าวิเศษคุณปู่ต้องภูมิใจแน่ๆเลยเอาละนะดึงละ เออฮึบ เฮ้ย นี่แต่ทำให้ออกมาเป็นเด็กอ่ะเอ๊ะไม่ได้แล้วต้องรีบไปบอกคุณปู่แล้วล่ะไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องนะโอ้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  คุณปู่คุณปู่เนี่ยหัวไชเท้าผมไปเก็บมาแต่มันกลายเป็นเด็กทารกเฉยเลยอ่ะแถมตอนผมอุ้มหัวไชเท้ามานะดอกไม้ขึ้นที่พื้นตามหัวไชเท้ามาเต็มเลย
เนี่ยเหรอหัวไชเท้าวิเศษ
ตัวอะไรเนี่ย
ทำไมถึงเป็นครึ่งทารกครึ่งหัวไชเท้าล่ะ
ฮะ ต้มกินได้ไหมอ่ะ
หลบไปเดี๋ยวขอดู
มีผักติดอยู่บนหัวด้วย
ปากเสียมาว่ากันอย่างนี้ได้ยังไง หนูน้อยไม่เป็นไรนะ
ฮะ ต้มกินได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่รับเลี้ยงเอง ไปอยู่ที่บ้านกับพี่กับปู่แล้วกันนะอ่าส่วนชื่อเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
หนูชื่อแอลแล้วกันนะนามสกุลก็ใช้เดียวกับพี่แล้วกัน
ต้มกินได้ไหมอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
เราเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะครอบครัวเรดิอาเช่ แอล พี่จะไปทำงานนะอย่าออกไปเล่นข้างนอกแหละมันอันตราย
ครับผม
ถ้าใครจับตัวไปพี่ช่วยไม่ได้นะ
ได้ครับ
โอเคนะ สัญญาพี่ก่อน
ผมสัญญา ผมสัญญา
โอเคโอเคพี่ไปละ
เฮ้ยแอลแอล แน่
เฮ้ย
ออกมาวิ่งเล่นกันเถอะ
หนูอยากไปนะแต่พี่เราห้ามอ่ะ
เดี๋ยวเรารอที่ต้นไม้ใหญ่กลางป่านะ
เอาไงดีอ่ะ
ตามมานะไอ้โห
เฮ้ยออกมาวิ่งเล่นดีกว่าใครจะไปสนล่ะอืมวิ่งแค่นี้นิดนึงไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ย ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า
หุบปากน้ำหนักของแกไปซะ คิดว่าฉันอยากจะจับแกมันนักหรือไงยะ ตัวแกน่ะแค่มีประโยชน์กับหมู่บ้านน้ำแข็งเท่านั้นแหละ เงียบๆได้แล้วคนเขาจะหลับจะนอน
เอายังไงดีอ่ะทีเนี้ย โดนจับไปแล้วอ่ะ ไม่น่าออกมาเลย อ่ะ พี่อาโน่
แอลปลอดภัยแล้วนะ
ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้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 พี่อยู่นี่แล้วพี่อยู่นี่แล้ว
เราไม่มีเวลาแล้ว เอ็งสองคนรีบไป ปู่จะยื้อเวลาโจรไว้ให้เอง
ปู่ต้องไปด้วยสิครับ
แล้วคุณปู่ล่ะ
เอ็งไม่ต้องสนใจข้า วิ่งไปเลย
แอลตามพี่มา
ครับครับพี่อาโน่ผมวิ่งอยู่
เร็ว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 
พี่อาโน่แล้วคุณปู่เขาจะเป็นยังไงล่ะ
พี่เชื่อมั่นคุณปู่เรารอดออกมาได้อยู่แล้ว ไม่จริงใช่ไหมคุณปู่ไม่นะไม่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 
ไม่จริงนะ คุณปู่ ผมขอโทษ
หลับให้สบายนะครับ
ฉันเสียใจด้วยนะจ๊ะเลยคุณตา
คุณปู่ ไม่จริงนะ
เป็นเพราะผมคนเดียวเลย ผมขอโทษ
อย่าร้องไปเลยแอล มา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 พี่อยู่ตรงนี้แล้วไปไปแอลเข้านอนเถอะแอลยังมีพี่คนนี้คอยอยู่เคียงข้างเสมอนะ เฮ้เมื่อไหร่แอลจะตื่นนะ อ๋อแอล ตื่นแล้วเหรอ
ฮะฮะคุณเป็นใคร เฮ้ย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 ใคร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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น พี่เองพี่เองพี่เอง
เฮ้ยใครอย่าเข้ามานะอย่าไอผีบ้าอย่าไม่
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่ตรงนี้แล้วพี่อยู่ตรงนี้แล้วโอ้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  อ่ะพี่อาโน่ทำงานอ่ะเอาเงินบ้างไม่ใช่ช่วยเขาฟรีๆไปทั่วเอ๊ะไม่เห็นเป็นไรเลยนะอ่าอ่าพี่ไปทำงานละอันนี้ครับเจ๊
อ่า
ผมเอาผักมาส่งให้แล้วนะ
ขอบใจจ้า แอลลี่ทำงานหนักอย่างเงี้ยมาเป็นเด็กเจ๊มามาสบายนะ
เออไม่ดีกว่าครับ
แต่เจ๊แซวเล่น
อ่าคุณลุง ผมไปกวาดร้านหน้าบ้านคุณลุงมาให้แล้วนะครับ
นี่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  ลุงให้เงินไปกินขนม
<laughs> ขอบคุณครับ ผมไปเก็บดอกไม้มาให้แล้วนะครับ
โอ้โห ขอบใจจ้า
อ่าคุณนะเอผักตรงนั้นให้ผมช่วยถือไหมครับ
อ๋อได้ได้ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มามามาเลยครับ เอ๊ะผมต้องเอาปลาไปส่งที่ไหนแล้วครับ
ร้านจะจิมเมอร์
ได้เลยครับ
ระวังตัวด้วยนะ
สวัสดีครับ
อ้าว แอลมาแล้วเหรอจ๊ะ ไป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 ทางนู่นเลยเดี๋ยวป้าตามไป
ได้ครับ
ว่าไปไอแอลเนี่ยมันก็เป็นเด็กดีเหมือนกันเนอะ มันก็ช่วยงานคนอื่นเขาไปทั่วเลย
เอ้ยทำงานทั้งวันเลยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่พี่อาโน่จะกลับมานะ อ๋อคืนนี้เขา ไปค้างที่อื่นนี่นา
นี่เธอ มันก็ผ่านมาหลายปีเลยนะ เมื่อไหร่เราจะจับไอ้เจ้าบ้านได้สักที
แหมก็เธอไม่มีแผนดีสักทีนี่
เฮ้อ ก็จริงของเธอ ก็ไอเอลตัวนั้นมันทำให้พืชผักโตไวนะสิ แล้วก็เลยต้องจับมันมาไง
อืมแล้วคราวนี้เราจะเอายังไงล่ะ
ฉันจะไม่ยอมหรอกนะคราวนี้ ต้องจับมันมาให้ได้เลยเพื่อหมู่บ้านของพวกเรา
เพื่อหมู่บ้านของเรา
ไปกันเถอะ
ทุกคนโจรบุกโจรบุกรีบเข้าบ้านล็อกประตูแล้ว
ว้ายช่วยด้วย Come in ไอ ดี Come in ไอดี
ทุกคนโจรบุกไปลูกเข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว
ฮะ เกิดอะไรขึ้น ไม่
พ่อครับช่วยด้วยพ่อ
ไม่จริงไม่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 
อยู่ไหนจ๊ะออกมานี่สิ
อยู่ไหนของแกเนี่ยออกมาสักทีจะได้ไหม
เอาเอายังไงดีเอาเอา
ถ้าแกไม่ทำ ฉันจะเป็นคนทำเอง
ฮะ
ทำเอง
ใครอ่ะ
บุคลิกอีกด้านหนึ่งของแกไง ไอ้พวกโจรพวกนั้น ทำกับคุณปู่แล้วได้ลง แก ไม่รอดแน่ แกใช่ไหมไอ้พวกโจร
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เลว
โอ้ยโอ้ยขอโทษ
โอ๊ยเจ็บเลยยะ โอ๊ยฉันยอมแล้ว
บ้าไปแล้ว
เอ้ ไอแอลมันอยู่ไหนนะ จดหมายก็จดหมายมันทำไมมาส่งบ้านเราเนี่ยอ่านั่นไง
อ่ะสวัสดีครับ
แอลแอลพอดีลุงได้รับจดหมายมาน่ะ
เอ๊ะจริงเหรอครับ
ไอ้คนหัวแดงๆมันเอามาโยนไว้หน้าบ้านลุงอ่ะลุงก็ไม่เข้าใจนะหน้าซองเขียนชื่อหนูแต่ทำไมมาโยนบ้านลุง
อ่าจดหมายเชิญเข้าโรงเรียนอ่าขอบคุณนะครับคุณลุงขอบคุณนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผมไปก่อนนะ
อ้าวอ้าวจะไปแล้วเหรออ้าวโชคดีโชคดี
ทางเดียว ที่จะทำให้หมู่บ้านปลอดภัย และทำได้ในตอนนี้ คือ เราต้องไปจากที่นี่เอง คุณลุงผมขอยืมเรือนะถ้าเราคือสิ่งที่โจรต้องการ คือสิ่งที่โจรปรารถนา คือสาเหตุที่โจรมาบุก เราคงต้องไปแล้วล่ะ แอล เอลหนุ่ม ได้ทำการเขียนจดหมายปลอมๆขึ้นมาและได้นำไปโยนทิ้งไว้ในป้อมของโจร ในจดหมายนั้นมีเนื้อความเขียนไว้ว่า แอล เอลฟ์หนุ่มแห่งหมู่บ้านเกษตรกร ได้หลบหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้วเพราะได้ก่อกระทำความผิดเอาไว้อย่างรุนแรงแต่นั่นก็เป็นเพียงจดหมายปลอม
ขอบคุณนะครับที่ให้ยืมเรือ
และแน่นอน เมื่อแอลกลับถึงบ้านมา แอลไม่รอช้าที่จะเขียนจดหมายลา และรีบวิ่งขึ้นไปเก็บของอย่างรวดเร็ว สุดท้ายนี้แอลได้ทิ้งไว้เพียงจดหมายฉบับหนึ่ง เป็นจดหมายที่เขียนด้วยความรักและความโศกเศร้า ที่ต้องลาคนที่เขารัก ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือคนในหมู่บ้านทั้งหมด แอลได้วิ่งออกจากหมู่บ้านทางน้ำตา แบกความโศกเศร้าอันหนักอึ้งไว้ และไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ ทุกคน ทุกคน